เขมรมันสกปรก ปกติมันก็มานั่งขอทานบ้านเราอยู่แล้ว แล้วล่าสุดเนี่ย มันมาโดยที่มีคนขนมามันก็มาสิ เพราะฉะนั้นมึงปล่อยมา โดยที่ไม่มีการตรวจโรคได้ยังไงกัน ไข้หวัดนกหาหาหวัดนกระบาดระบาดอยู่ตอนเนี้ยประเทศเขมร แล้วมันก็สกปรกไม่ล้างมือล้างตีน เข้าใจหรือยัง มันมีทั้งนักท่องเที่ยวเขมรมีทั้งนักท่องเที่ยวไทย มึงเชื่อกูเหอะ นักท่องเที่ยวเขมรถ้าเกิดไม่ขนมามันก็มาไม่ได้หรอกทำไมไอ้พวกนี้มันยากจนไม่มีเงิน และระวังอยู่นิดเดียว ระวังอะไร ระวังว่ามันลอดตอมอมาได้ยังไง ไม่มีพาสปอร์ตไม่มีบัตรประชาชน มันเข้ามาจากตรงนั้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวระวังมันจะลักลอบหนีเข้าเมืองมาแล้วจะซวยนะ อีตุ้งติ้งสดิ้งสี ระวังนะถ้าเกิดไม่ห้ามนักท่องเที่ยวเขมรเข้าประเทศไทย ตรงปราสาทตาเมือนธมเนี่ย มึงปล่อยมาเละเทะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้หาภูมิธรรมหาพี่อ้วนภูมิธรรมปล่อยมาเละเทะหมดแล้วเนี่ยระวังมันเอาไข้หวัดนกซึ่งระบาดในบ้านมันอยู่ในตอนนี้มาระบาดในประเทศไทยระวังนะมึงแม่งอีกุ้ยของเขมรเสือกเข้ามาแม่งชี้หน้าด่าทหาร